ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องอยู่ในป่าคือเก่าครับมื้อนี้พามาเบิ่งนางอั้วอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะครับ นี่ก็คือนางอั้วน้อยครับ หรือว่านางอั้วคางยาวนั่นเองเนาะครับ ก็จัดเป็นอยู่ในตระกูลนางอั้วอีกชนิดหนึ่งครับ วันนี้พอดีมาพบเจอเพิ่นออกดอกครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง ลักษณะดอกของเพิ่นครับ ว่ามีความสวยงามเพียงใดเนาะครับ ครับก็จัดเป็น กล้วยไม้ดินอีกชนิดครับ ที่สามารถพบเจอได้บ่อยเนาะครับ ตามป่าตามเขาครับ ครับนี่ก็คือดอกของเพิ่นครับก็มีดอกขนาดเล็กเนาะครับ เป็นสีเขียวครับ ถ้าเราบ่สังเกตดีๆก็แทบสิมองบ่เห็นครับสำหรับดอกของเพิ่นเนาะครับ ถึงดอกเพิ่นสิบ่มีความเด่นสะดุดตาปานใดครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตเบิ่งลักษณะของเพิ่นดีๆครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามอยู่ในโตครับ ถึง ดอกของเพิ่นสิมีขนาดเล็กเนาะครับ ครับการออกดอกของเพิ่นครับเพิ่นก็สิเริ่มออกดอกมาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมครับ มาจนถึงเดือนกันยายนในปัจจุบันเนาะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เพิ่นออกดอกแล้วครับ ครับพี่น้องก็คงได้เห็นลักษณะแล้วนะครับ เพื่อพบเจออยู่ตามป่าตามเขาครับ เพื่ออยากนำมาปลูกเนาะครับสิได้ เพื่อบางท่านยังบ่ทันได้รู้จักชื่อของเพิ่นครับ การนำมาปลูกก็คือเพิ่นสิมีหัวอยู่ใต้ดินคล้ายกับนางอั้วทั่วไปครับ ก็คือ เอาหัวของเพิ่นละครับ มาปลูกไว้ในกระถางเนาะครับ ในช่วงหน้าแล้งเพิ่นก็สิมีการยกตัวลงไปครับ แล้วก็พอถึงช่วงเวลาฤดูฝนครับ เพิ่นก็สิมีการเจริญเติบโต งอกต้นใหม่ขึ้นมาเองเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ